มาดยินดีแฟนสาว หมอเยลลี่ เป็นอาจารย์หมอแล้วทั้งสวยทั้งน่ารัก มาดจุฑาวุฒิยินดีกับแฟนสาวหมอเยลลี่รับวุฒิบัตรเป็นอาจารย์หมอแล้วสวยน่ารักเก่งมาก พระเอกอารมณ์ดีมาดจุฑาวุฒิแสดงความยินดีกับแฟนสาวหมอเยลลี่ที่วันนี้ได้เป็นอาจารย์หมอแล้ว โดยในอินสตาแกรมของมาดได้ลงภาพหมอเยลลี่ในวันที่เข้ารับวุฒิบัตรจากราชวิทยาลัยอายุรแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยพร้อมกับเขียนเรื่องราววันแรกที่รู้จักกันเป็นคุณหมอวัยใสวันนี้ก้าวขึ้นเป็นอาจารย์หมอแล้ว เวลาผ่านไปไวเหลือเกินจากที่ตอน ดี เอ็ม ไปจีบใหม่ๆยังเป็นครูหมอใสๆวันนี้กลายเป็นอาจารย์หมอซะแล้วเยลลี่เก่งและอึดมากเลย รับรู้มาตลอดว่าการเป็นหมอมันเหนื่อยมากๆเหนื่อยแบบที่จินตนาการไปไม่ถึงขอให้หลังจากนี้รักษาคนไข้ได้อย่างราบรื่นเจออาการอะไรก็วิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำคนไข้เชื่อฟังไม่ขัดคำสั่ง มา ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู นอกจากนี้ยังได้บอกอีกว่าบันทึกสิ่งที่เรียนรู้ หนึ่ง ต่อให้งานรับวุฒิบัตรจัดริมทะเลก็ไม่ควรไปถ่ายที่ทะเลสอง หูฟังที่หมอใช้กันแพงกว่า AirPods Pro และอันที่ผมให้เยลลี่เหมือนจะพังด้วยเพราะเยลลี่ลองฟังใจผมแล้วได้ยินแต่เยลลี่ เยลลี่ จบครับ หลายคนได้เห็นแล้วต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับอาจารย์หมอเยลลี่คุณหมอคนสวยกันยกใหญ่เลยทีเดียว